สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ ช่วงค่ำคืนวันนี้ต่อเช้าวันอาทิตย์ตามเวลาประเทศไทยนี่ NBA ก็จะมีแข่ง สาม คู่นะครับ เป็นวันรองสุดท้ายของฤดูกาลปกติแล้ว มีคู่ถ่ายทอดสดคือ Portland Trail Blazers จะเยือน Crypto dot com Arena ของ LA Clippers นะครับ เจ้าบ้านเนี่ยทาง Clippers สู้แต้มต่อมาชนะ สี่สิบ แพ้ สี่สิบ ตอนนี้ยังมีเดิมพันเหลืออยู่คือต้องชิงอันดับที่ ห้า กับ Golden State Warriors นะครับ แล้วจบเกมนี้เสร็จรุ่งขึ้นก็จะปิดฤดูกาลด้วยการไปเยือน Phoenix Suns ฟอร์มล่าสุด Clippers เนี่ยแข่งเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับ โค่นเลเกอร์ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบแปด ก็เป็นการหยุดความพ่ายแพ้ สอง เกมติดนะครับ พวกเขาที่ชนะเนี่ยก็ถือว่ากินแต้มไปที่บวกหนึ่งด้วยคาวายเลนาร์ดนะครับทำไป ยี่สิบห้า แต้ม อิวิกาซูแบกนั้น สิบเจ็ด แต้ม สิบสาม rebound แล้วก็ตัวสำรองทีเด็ดก็คือโนแมนพาวนะครับที่ทำไปอีก ยี่สิบเจ็ด คะแนนด้วยกัน ทีมยังคงไม่มีพอลจอร์จนะครับตัวสกอร์อันดับหนึ่ง ที่เฉลี่ย ยี่สิบสามจุดแปด เขาเจ็บเข่าบิดมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคมแล้วนะครับ ก็ต้องเป็นคาวายนี่แหละครับที่แบกทีมเอาไว้ โดยหนล่าสุดที่เจอพอร์ตแลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับเขาได้ ยี่สิบสี่ แต้ม แล้วตอนนั้นทีมบุกไปคว้าชัยชนะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสอง ด้วย ทีมยังขาดมาคัส มอริส ฟอร์เวิร์ดประสบการณ์อีกคนที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องแนวโน้ม เวลาเจอกับคู่แข่งที่ชนะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อย่างเบรเซอร์ชนะแค่ สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ คลิปเปอร์จะกินแต้มใส่ทีมพวกนี้ หกจากเจ็ด ครั้งนะครับ แต่ ห้า เกมหลังสุด ที่เพิ่งจะกินแต้มคู่แข่งมาได้ พวกเขาลงแข่งหนต่อมาจะเจ๊งไป สี่ นัดเลยนะครับ แล้วก็สกอร์รวมมันจะออกสูง หกจากเจ็ด หน ฟากของพอร์ตแลนด์นะครับ หลังจากที่แพ้คลิปเปอร์เมื่อเดือนก่อนเนี่ย ก็เริ่มเจตนาทิ้งตัวแล้วนะครับ เพราะว่าหมดความหวังละ ตอนนี้เป็นอันดับที่ ห้า ที่ห่วยสุดของลีกนะครับ ก็ทยอยส่งเด็กลงแข่ง ในการสู้แต้มต่อนั้น ชนะ สามสิบเก้า แพ้ไป สี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยแพ้ที่ซานอันโตนิโอนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็กินแต้มที่บวก ห้า มาได้ ตอนนี้ไม่แต่ตัวเกรด B เกรด C นั่นเลยนะครับ จอห์นบัตเลอร์ จินาธาน วิลเลียมส์ ดูยูแบงค์ สกาล่าเมย์ เทรนดอน บัตเฟิร์ด ลงเป็นตัวจริงนะครับ โดยเกมที่แล้วเนี่ยยูแบงค์ทำไป ยี่สิบสาม คะแนน มากสุด แล้วเควินน็อก จากตัวสำรองเนี่ยก็ลงมาทำไป ยี่สิบสี่ แต้ม แต่ล่าสุดในยูแบงค์เขาเท้าพลิกนะครับ โอกาสแข่งนั้น ห้าสิบ ห้าสิบ โค้ชชอนซิเบียบก็ยอมรับเลยนะว่า ลูกทีมเขาหลายคนยังไม่ค่อยรู้จักกันเลยอะ แล้วก็ point guard สองตัวใหม่ของเขาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยรู้จักสตาฟโค้ชเขาก็ได้แต่บอกว่าให้เล่นเร็วเข้าไว้นะครับ เพราะเล่นตอนนี้ใช้การ์ดอย่างสกาลาเมย์ก็ได้ไป สิบเอ็ด แต้ม มีอย่างชาคิลแฮร์ริสันก็ได้ไป สิบ คะแนนกับ เก้า แอสซิสต์ในฐานะของตัวสำรองนะครับ แต่ สี่ เกมหลังเนี่ยพอร์ตแลนด์เป็นรองแบบเยอะมาก ก็เลยกินแต้มต่อมาทั้ง สี่ หนเลย แล้วก็เวลาพักหนึ่งวันก่อนแข่งนี่เบรเซอร์เจ๊งแต้มมา ยี่สิบสาม จาก สามสิบสี่ หนนะครับ แล้วก็เวลาเจอคู่แข่งที่ชนะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าง Clipper นั้นชนะไว้ ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทาง Blazers จะเจ๊งแต้มให้ทีมพวกนี้ สิบแปด จาก ยี่สิบหก เกม คู่นี้เจอกันมา หก หนหลังสุดนะครับ ใน แอล เอ Trail Blazers ก็มาเจ๊งแต้มเรียบทั้ง หก หนเลย คือตอนนี้ราคามันเฟ้อเหมือนกันนะ สิบหกจุดห้า แต้มที่ Clipper ถืออยู่ในมือ แต่ว่า Clipper ยังต้องจัดเต็มอยู่ เพราะว่ายังไม่ต้องการลงไปอยู่ในพื้นที่ Play-in นะครับ ยังต้องการเข้าในแบบ Play-off แล้วขณะเดียวกันเนี่ย Blazers เองแพ้ ห้า เกมหลังอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดแปด แต้ม มันก็สูสีดูดีกับแต้มต่อเหมือนกันนะครับ แต่ผมมองว่าสำรองของ Clipper เนี่ยก็ถือว่ายังดูดีกับชุดตัวจริง Blazers ในชุดนี้ด้วยซ้ำไป แล้วก็พวกเขาคงน่าจะอยากแสดงฝีมือให้โค้ชไทรอลูได้เห็นนะครับ เผื่อจะมีโอกาสได้ลง Play-off ก็เลยคิดว่า Clipper จะไล่ยำ Portland Trail Blazers นะครับ ได้แบบกระจุยทีเดียวในเกมที่บ้านของตัวเองสำหรับบาสเกตบอล NBA ในช่วงของตีสามที่มีการถ่ายทอดสดในค่ำคืนวันนี้นะครับ นั่นคือความคิดเห็นแล้วครับ ที่มีกับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันๆครับ